ไปเป็นตัวอย่างที่ 6 เมื่อไนโตรเจนมอนอกไซด์ก๊าซไนโตรเจนมอนอกไซด์และก๊าซไฮโดรเจนทำปฏิกิริยากัน เกิดปฏิกิริยาดังนี้สมการนี้ ดุนยางดุนแล้วค่ะมีการทดลองอยู่ 3 การทดลอง โจทย์ถามเหมือนกับตัวอย่างที่ 5 ถามอะไร เดี๋ยวนะ สมการอัตราแล้วก็อัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะคะตอนนี้มาดูในการทดลองเขา ก็คล้ายกันคล้ายกับตัวอย่างที่ 5 ยังไง มีสารตั้งต้นที่คงที่แค่ NO ส่วนก๊าซไฮโดรเจนมีคงที่ไหมคะ ไม่มีแคร์ไหม ไม่แคร์ไม่แคร์อยู่แล้วหาได้อยู่แล้วค่ะ หาสมการอัตราข้อ1สิ่งแรกต้องทำก็คือ R เท่ากับ K NO กำลัง M กับ H2 กำลัง N ปกติครูก็จะหา M ก่อนใช่ไหมเพราะ M เราเขียนก่อน แต่ข้อนี้มันบังคับเรา เราหา M ก่อนไม่ได้ เพราะอะไร ถ้าหา M ก่อน นั่นหมายความว่าไฮโดรเจนจะต้องคงที่มีไหมคะไฮโดรเจนคงที่ไม่มี ในไฮโดรเจนไม่คงที่แต่ NO ไนโตรเจนมอนอกไซด์คงที่มันบังคับให้เราหา N ก่อน เพราะฉะนั้นเราก็จะหา N ก่อนหาตัวนี้ก่อนนะโดยใช้การทดลองที่ 1 กับ 3 โอเคไหมแทนค่าเลยค่ะ R เท่าไหร่ R ของการทดลองที่1ครูขอเขียนเป็นเลขยกกำลัง6คูณ10กำลังลบ3นี่คือตัวนี้ค่ะ เท่ากับ K NO 1คูณ10กำลังลบ2 M ไฮโดรเจน1คูณ10กำลังลบ2 N สมการที่1นะต่อไปการทดลองที่3ลบ1ลบ2 1.2คูณ10กำลังลบอะไรลบ2นี่ตัวนี้ค่ะใช่ไหมลบ1ลบ2โอเคเท่ากับ K อันนี้ล่ะ1คูณ10กำลังลบ2 M คูณ2คูณ10กำลังลบ2 N สมการที่2คืออันนี้นะคะตัดอันไหนได้ ตัดอันนี้ได้เอา ตัดอันนี้ได้ ตัดอันนี้ได้ ในวงเล็บตัดได้ตัวนี้นะคะแต่ตัดตัวหน้าไม่ได้นะคะจากนั้นทำอะไร เอามากตั้งหารด้วยน้อยก็คือสมการ2หารด้วยสมการ1ถูกไหมลบ10กำลังลบ2มากกว่า10กำลังลบ3ก็จะได้เป็น 1.2 คูณ10กำลังลบ2เท่ากับ 2n ส่วน6คูณ10กำลังลบ3ส่วน 1n หารกัน2กำลัง n อันนี้ล่ะ 1.2 หาร 6 เท่ากับ 0.2 คูณ 10 กำลังอะไรลบ2ลบด้วยลบ3ลบลบเป็นอะไรลบลบเป็นบวกก็คือ10กำลัง1ใช่ไหมก็คือ10 0.2 คูณ 10 ก็คือ 2 เพราะฉะนั้น 2 ยกกำลังอะไรได้ 2 เหมือนเดิมก็คือ 2 ยกกำลัง 1 เพราะฉะนั้น n ก็เท่ากับ 1 ได้แล้ว คำตอบที่ 1 จากนั้นเราไปหาอะไรคะหา m กันนะคะหา m เอาการทดลองไหนก็ได้ที่ไม่ใช่1กับ3นี่ไม่ใช่1กับ3ถูกไหมคะเพราะถ้า1กับ3เราจะหา m ไม่ได้ ครูก็จะเอา1กับ2นี่แหละเอา1กับ2นะนี่เอาอันนี้ นี่ เพื่อหา m ตัวนี้มาเลยค่ะแทนค่าลงไป r เท่าไหร่6คูณ10กำลังลบ3เท่ากับ k 1คูณ10กำลังลบ2คืออันนี้ค่ะ1คูณ10กำลังลบ2 m กับ1คูณ10กำลังลบ2 n คือตัวนี้ค่ะ สมการที่1จากนั้นเป็นการทดลองที่2อันนี้นะ 1.44 คูณ10กำลังลบอะไรลบ1คือตัวนี้นะคืออันนี้นะ เท่ากับ k อะไร2คูณ10กำลังลบ2 m คือตัวนี้ค่ะ คูณ3คูณ10กำลังลบอะไรคะ ลบ2 n สมการที่2คืออันนี้ค่ะ โอเคไหม จากนั้นครูขอตัดมีอะไรให้ตัดได้มั่ง k ตัด k ตัดได้ เลขยกกำลังข้างในเราตัดได้เราตัดได้เราตัดได้นอกนั้นตัดไม่ได้ เอามากตั้งหารด้วย1ใครมากสมการ2มากกว่าสมการ1เพราะฉะนั้นก็จะเป็น 1.44 คูณ10กำลังลบ1เท่ากับ 2m คูณ 3n หารด้วย6คูณ10กำลังลบ3ส่วน 1m ส่วน 1n เท่ากับ นะ 1.44 หาร 6 เท่ากับ 0.24 คูณด้วย 10 ยกกำลังอะไรลบ1ลบด้วยลบ3ลบลบเป็นบวกใช่ไหมเพราะฉะนั้น3ลบ1บวกด้วย3ก็เหลือยกกำลัง2เท่ากับ 2m คูณ 3ไม่เอาวงเล็บ ไม่เอาวงเล็บ ไม่เอาวงเล็บ ไว้ m คูณ 3n อันนี้คูณกัน คูณ 100มันก็คือ 24 โอเคไหม เท่ากับ 2m m อยากรู้คูณด้วย 3n n เรารู้แล้วคือเท่าไหร่ 1 3กำลัง 1 ก็คือ 3ครูไม่เขียนนะจากนั้นเราจะมาหา m กัน ครูจะย้ายข้าง อะไรวะ 24 เอานี้ไป จากคูณย้ายเป็นหาร 2m 24 หารด้วย 3 เท่ากับ 8 นี่ 2 ยกกำลังอะไรได้ 8 2 ยกกำลังอะไร ยกกำลัง 3 ค่ะใช่ไหมดูว่า2คูณ2คูณ2 2คูณกัน 3 ครั้งได้ 8 8ไหม 8 นั้น m เท่ากับ 3 ได้แล้วงั้นสมการอัตรา R เท่ากับ K K ไหนสารตั้งต้นคืออะไรลืมละNO NO ยกกำลัง 3 กับอีกตัวหนึ่งก๊าซไฮโดรเจนถูกไหมก๊าซไฮโดรเจนคือตัวนี้ยกกำลังอะไรยกกำลัง n n คือเท่าไหร่ n คือ 1 1ครูไม่เขียนนะไม่เขียนก็ลบซะนี่ได้แล้วค่ะสมการอัตราเรียบร้อยโจทย์ถามอะไรต่อตอนนี้พอได้สมการอัตราถามอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีข้อ 2เราจะหาข้อ 2 ได้ก็ต่อเมื่อเราต้องรู้ค่าอะไรค่าคงที่ของอัตราจากสมการอัตราทำข้อ 2 นะจากสมการอัตรา R เท่ากับ K NO ยกกำลัง 3 ก๊าซไฮโดรเจนยกกำลัง 1 ถูกไหมเราจะหา R ยังไม่ได้จนกว่าเราจะรู้ K ว่า K เท่ากับเท่าไหร่หา K ก่อนหา K ก่อนหา K ก็เลือกมาสักหนึ่งการทดลองอันไหนก็ได้ครูก็เลือกการทดลองที่ 1 นี่แหละเพื่อหา K แทนค่าเลยค่ะ R เท่าไหร่ R คือเท่านี้ครูเขียนเป็นลบยกกำลังคูณ 10 กำลังลบ 3 เท่ากับ K NO เท่าไหร่ 1 คูณ 10 กำลังลบอะไรลบ 2 ยกกำลัง 3 คูณก๊าซไฮโดรเจนเท่าไหร่ 1 คูณ 10 กำลังลบ 2 ยกกำลัง 1นะครูจะจัดการอันนี้ก่อน 1 คูณ 10 กำลังลบ 2 ยกกำลัง 3 ก็คือลบ 6 ถูกไหมคูณ 1 คูณ 10 กำลังลบ 2อันนี้ 6 คูณ 10 กำลังลบ 3 6 10 กำลังลบ 3 เท่ากับ K 1คูณ10กำลังลบอะไรลบ6ไปอีก2ลบ2ลบ6ลบ7ลบ8นี่ลบ8ได้แล้วเพราะฉะนั้น K เท่ากับ6คูณ10กำลังลบ3หารด้วย1คูณ10กำลังลบ8ถูกไหม ก็เท่ากับเท่าไหร่6คูณ10กำลังลบอะไรลบ3ลบด้วยลบ8ลบลบเป็นบวกก็คือลบ3บวก8เหลือเท่าไหร่ เหลือ5ถูกไหม ก็จะเป็น6คูณ10กำลัง5ได้แล้วค่า K เมื่อได้ K แล้วหาอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีเลย เท่ากับ6คูณ10กำลัง5ใช่ไหมค่า K คูณด้วย NO 0.25 นี่ยกกำลัง3คูณด้วยก๊าซไฮโดรเจน 0.05 ยกกำลังอะไรยกกำลัง1เท่ากับเดี๋ยวครูจัดการอันนี้ก่อน6คูณ10กำลัง5คูณ 0.25 คูณ 0.25 คูณ 0.25 เท่ากับเท่านี้ครูเขียนเป็นเลขยกกำลังนะลบ1ลบ2คูณ 1.1 ลบ1ลบ2 5 6คูณ10กำลังลบ2แล้วก็คูณด้วยเลขยกกำลังนะ5คูณ10กำลังลบ1ลบ2ได้ละเท่ากับ6คูณ 1.56 1.56 คูณ5เท่ากับ 46.8 คูณ10กำลังอะไรอันนี้กำลัง5ลบ2ลบ2ก็กำลัง1ถูกไหม ก็เท่ากับหรือเท่ากับคูณ10เข้าไปก็คือ468โมลต่อลิตรต่อวินาทีได้คำตอบแล้วเรียบร้อย